สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากิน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 อีกแล้วนะคะ
นี้เรามาเป็นของหวาน เป็นของหวานอะไรหรอ
อันนี้เป็น choco ball นะคะ กับอันนี้เป็นมินิโกโก้ครันช์แบรนด์จากมาเลเซียนะทุกคนฮิตมากใน TikTok วันนี้เราก็เลยจะมากินกันว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าทำไมมันถึงฮิต
ได้
ก่อนกินเขามีบอกว่า shake well before open
อ่าโอเค
<laughs> ฉันเห็นเธอแง้แล้วเมื่อกี้
<laughs>
มาเขย่ากันก่อน
เสียงนี้ใช่เสียงของใครกิจกำจรนี่ไงมาร้องให้ท่านฟัง เมื่อก่อนเป็นเด็กกับโปโลทั้งพร้อมทั้งโซ
ที่จริงอันนี้มันมีหลายรสชาติใช่ไหม แต่ว่าเราเลือกแค่ช็อกโกแลตมาทั้งสองอัน
มันมี white choc แต่ว่าไม่ค่อยชอบ white choc อ่ะ มันจะเป็นแบบ ถ้า white choc มันจะเป็น rainbow package มันนะ แต่ว่าเรากลัวซื้อมาแล้วกินไม่หมดก็เลยไม่เอาดีกว่า
ฉันคิดว่าแค่นี้มันยังแรงไม่พอว่ะ เออแรงกว่านี้
กระผมขอขอบพระคุณ
เขาบอกว่าเขย่าให้มันรสชาติให้ช็อกโกแลตมันแบบเคลือบทุกอันอะ
โอ้โห ถ้างั้นมันก็ต้องเหมือนเปิดเช็คเรื่อยๆ อันนั้นไม่น่าจะปลอดภัย เพราะว่าถ้าฝามันเปิดแล้วแล้วก็จะเขย่าไปแล้วมันจะหก
ตัดภาพไปที่ เราเขย่าเสร็จกันเลย
เอาใหม่เอาใหม่ตัดภาพไปที่เขย่าเสร็จกันเลยแล้วก็ปิ้งใหม่
โอเค ตัดภาพไปที่เราเขย่าเสร็จกันเลยนะคะ
จบเอาอย่างงี้
ตัดภาพไปที่เราเขย่าเสร็จกันเลย
โอเค มา น่าจะได้แล้วแหละ
ถ้ามันไม่ได้ก็รีวิวตามนั้นแหละ ตอนเราสั่งมาเขาก็ให้ช้อนมาด้วยนะคะ2อัน Open มีช่อง Open อยู่ อ๋อแค่อย่างนี้นะ
ไปแล้วนะ
ไปเลย
เออ
น่ากินมาก
อันนี้คือเรียกว่าเข้ากันเลยใช่ไหม
เข้ากันแล้วแหละ ให้ดูด้วย
เหมือนอาหารปลา โอ้ อืม แต่กินดี
ตรงช้อนเขามียี่ห้อมาด้วยนะ
นี่ มันติดอยู่ตรงฝาเยอะมาก โอ้ อืม อืม อร่อย
อืม
นี่
อร่อยแล้วก็กรอบมาก
อืม
ไหนอันนี้ ตัวนี้เป็นตัวบอลนะคะ
อืม
อร่อยอ่ะ
เขาให้เก็บยังไงนะเก็บอุณหภูมิห้อง
อืม
งั้นก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเดี๋ยวมันน่าจะแข็งเกินไป
อร่อยมากแต่ว่าส่วนตัวชอบ ตัวนี้ ตัวมินิโกโก้ครันช์ รู้สึกมันกรอบเนี่ย
อืม
มันกัดเข้าไปแล้วมันก็กรอบ
ก็อยู่ชอบบอล มันพองมันเคี้ยวมันดิ
<laughs> อืมก็แบ่งกันเลยคนละถ้วย
อ่า
<laughs> อร่อย
อร่อย
อืม
แนะนำให้ซื้อ เขามีไอจีกับ Facebook ด้วยนะ
สามารถสั่งผ่าน ของเพจเขาเองเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเราสั่งมาจาก Shopee มันจะมีช่วงราคาโปรโมชั่นอะไรเงี้ย
อืม
แปะแปะ
แล้วก็ปุกใหญ่มากเลยนะ
มันเยอะมันก็แน่นมากนะคะ
ใหญ่ มาก
แต่เชื่อว่าสามารถกินได้วันเดียวหมด เพราะว่ามันอร่อยมาก มันเป็นช็อกโกแลตแบบไม่ใช่ช็อกโกแลตขมๆอ่ะมันเป็นช็อกโกแลตหวาน ถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตหวานต้องติดใจแน่นอน อร่อยมากสมแล้วที่มันฮิต แล้วก็หยุดกินไม่ได้แล้วอ่ะ
แงะแงะ ถ้าพี่ติ๋วกินพี่ติ๋วจะกินกับขนมปัง
อืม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  อืมมีเครื่องปิ้งขนมปัง
ไม่ใช่ตอนนี้
<laughs> ถือว่าผ่านนะคะ ให้5 ดาว
10 ดาว
<laughs>
อร่อยฟินเคี้ยวเพลิน
สมแล้วที่มันฮิตนะทุกคน ควรจะตำกันนะ วันนี้เราก็จะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ากินไปเรื่อยๆเนี่ย น่าจะตัวพองขึ้นตาม ช็อกบอลของเรา
บอล
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อ้าว
<laughs> ปิดเลย มีความสุข
อร่อย